ภาวะที่เราเรียกเป็นกล้ามเนื้อลดลงแข็งแรงลดลงมาพร้อมกับ fat มากขึ้นเราเรียกว่าเป็น Sarcopenic Obesity ครับซึ่งในรูปนี้ค่อนข้างบอกเราได้ชัดเนาะว่าการที่เรามี fat มากขึ้นกล้ามเนื้อที่เสื่อมถอยลงนั้นนะครับการที่เขามาคู่กันเราเรียกเป็น coexistence of excess adiposity adiposity เป็น wording หนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้จักเนาะวันนี้ต้องขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษประกอบด้วยเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยองค์ความรู้เรื่องนี้เนี่ยอยากให้พวกเราศึกษาทั้งไทยแล้วก็อังกฤษไปด้วยกันเราจะได้ความรู้ที่มากขึ้นนะครับฟังหมอตั้มวันนี้ปุ๊บอาจจะไปฟังคุณหมอท่านอื่นหรือเปิดเข้าไปในช่องที่มีคุณหมอต่างชาตินะครับทางฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาจะอัปเดตความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ค่อนข้างไวขึ้นกว่าบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังให้คุ้นนะครับไม่ต้องอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดวันนี้ทั้งหมดทีเดียวแต่ว่าให้เราได้คุ้นตาคุ้นหูมากขึ้นนะครับเพราะหลายๆท่านก็บอกว่าคุณหมอพูดภาษาอังกฤษด้วยก็อยากให้พวกเราได้เรียนรู้นะครับตรงนี้เพราะนั้นบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นิยามของ Sarcopenic Obesity นะครับเรามีหน่วยงานที่เขาให้คำนิยามนะครับก็คือของ ESPEN ฝั่งยุโรปแล้วก็ EASO นะครับก็เป็นของฝั่งยุโรปเหมือนกันนะครับเขามีคำข้อสรุปในปี 2022 ออกมาว่าก็คือการที่ fat เพิ่มขึ้นประกบกับการที่มีมวลกล้ามเนื้อลดลงความแข็งแรงลดลงนั่นเองนะฮะก็เป็นการมาจอยกันพอดีระหว่าง obesity กับ sarcopenia นะครับในไดอะแกรมนี้นะฮะโชว์ทั้งหมด 4 กลุ่มของ วัยผู้ใหญ่เราจะเห็นว่าคนที่มี healthy weight ก็อยู่ใน หมายเลข1นะครับคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยลง sarcopenia ก็มี strength ที่ลดลง muscle quality ที่ลดลง physical performance ที่ลดลงนะฮะถ้าเป็นกลุ่ม obesity เหมือนที่หมอเล่าให้ฟังเห็นไหมเขาโฟกัสที่เรื่องของ excess adiposity ครับแล้วก็มีโรคร่วมอื่นๆซึ่งมาพร้อมกับ obesity ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคของเบาหวาน ภาวะตับคั่งไขมัน ไขมันในเลือดผิดปกตินะครับแล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อ musculoskeletal นะครับปวดข้อปวดเข่าเนาะข้อเข่าเสื่อมเมื่อไหร่ก็ตามเขาฟิวกันประจบพบเจอกันอยู่ตรงกลางเราเรียกเป็น sarcopenic obesity นะครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงนะครับคำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไม sarcopenic obesity นั้นเขาเพิ่มความเสี่ยงมากกว่า sarcopenia อย่างเดียวนะครับวันนี้เรารู้จักแล้วเรื่องของทั้ง sarcopenia โฟกัสที่เรื่องของเสื่อมถอยกล้ามเนื้อ sarcopenic obesity บวกการที่มีไขมันเพิ่มขึ้นมาร่วมด้วย Sarcopenic Obesity เขาเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมาก เราไม่ได้พบภาวะนี้แค่ผู้สูงอายุเหมือนกับ Sarcopenia อย่างเดียว แต่ในยุคปัจจุบันนี้เราเริ่มพบมากในคนอายุที่น้อยลง เพราะอะไรครับ เพราะในปัจจุบันนี้เรามีคนที่อ้วนมากขึ้นนั่นเองนะในคนไทยถ้าเราจำได้เนี่ยสำรวจสุขภาพคนไทยครั้งที่6เนี่ยเราเจอคนที่มี BMI มากกว่าเท่ากับ 25 นะครับในวัยมากกว่า 15 ปีเนี่ยมากถึงประมาณ 42 กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะแปลว่าอะไรเอ่ยเกือบเดินไปเจอวัยผู้ใหญ่ 2 คนเนี่ยมี 1 คนแล้วนะที่ BMI เกินนะฮะ BMI เป็น screening ก็จริง แต่ว่าถ้าเรา ดูให้มากกว่านั้นหมอว่าประมาณ 1 ใน 3 แหละในคนปัจจุบันนี้เริ่มอ้วนขึ้น พออ้วนขึ้นปุ๊บแนวโน้มที่กล้ามเนื้อเราจะฝ่อจะฟีบจะแข็งแรงลดลงเนี่ยมันก็จะไวกว่าปกติเห็นไหมครับไม่ต้องรอถึงอายุ 60-70 กล้ามเนื้อก็จะลดลงนะครับ Sarcopenic Obesity เพิ่มความเสี่ยง Cardiovascular Disease โรคหัวใจและหลอดเลือด เบาหวาน มะเร็ง โรคอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับโรคระบบการเผาผลาญลดในเรื่องของ quality of life นะครับตรงนี้ก็มาจากหลายๆงานวิจัยนะครับที่เอาข้อมูลมาสรุปให้ดูตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูรูปนี้กันนะครับมาจาก Nature Review Endocrinology ปี 2024 นะครับเขาก็ทำให้เราเห็นว่า Sarcopenic Obesity นั้นเพิ่มความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นอัตราการเจ็บป่วยการเสียชีวิตโรคทางระบบการเผาผลาญหรือแม้กระทั่งมะเร็งนะครับโรคในผู้สูงอายุ ตั้งแต่เรื่องของอาการ เรื่องของ การที่เรามีเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเคลื่อนไหวไม่สะดวกนะครับความจำเสื่อมพวกนี้มีผลหมดเลยครับแต่ถ้าเราโฟกัสที่เรื่องของ อัตราการเสียชีวิตที่เรามอง mortality rate นะครับ mortality rate ก็คือการเสียอัตราการเสียชีวิตถ้าเรามีภาวะนี้เราจะเห็นว่าเขานำเสนอในรูปของ HR ย่อมาจาก hazard ratio ครับเป็นจำนวนเท่าถ้าเทียบกับคนที่ไม่ได้มีภาวะนี้เราจะเห็นว่า sarcopenia อย่างเดียวเนี่ย hazard ratio อยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.9 แต่ถ้าเรามี SO หรือ sarcopenic obesity นั้น hazard ratio เพิ่มมากถึง 2.5 นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นภาวะที่เราต้องคิดถึงมองหาแล้วก็ต้อง take action ทันทีนะครับถ้าเรามีภาวะนี้เกิดขึ้นเนาะ ทางบ้านฟังทันนะครับวันนี้เราเข้าสู่ Sarcopenic Obesity กันอย่างเต็มตัวแล้วจะเห็นว่ากลไกอะไรเอ่ยที่นำมาสู่ภาวะนี้นะครับมาจากทั้งเรื่องของ fat แล้วก็ muscle นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอย่างเช่น growth hormone ฮอร์โมนเพศฮอร์โมนที่เป็นสาย anabolic เนี่ยเขาลดลงใช่ไหมฮะกระบวนการอักเสบที่เป็น chronic inflammation เรื่องของการที่มีอนุมูลอิสระมากขึ้นในร่างกายการลดลงของ ไมโตคอนเดรียหรือคุณภาพไมโตคอนเดรียที่ลดลง ภาวะดื้ออินซูลินเห็นไหม เจ้าดื้ออินซูลินที่หมอตั้มเล่าให้ฟังมาตลอดโอ้โหต้องบอกว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปยุ่งกับทุกๆโรคในร่างกายของเราจริงๆครับ insulin resistance เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ skeletal muscle มันทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมีประสิทธิ์มี quality ที่ลดลง build ก็ยากเสื่อมฝ่อก็เร็วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรู้จักเขาป้องกันเขาไว้ให้ดีที่สุดครับแล้วก็การที่มีความไม่สมดุลของตัว adipokine แล้วก็ myokine เห็นไหมฮะทั้งหมดเนี้ยล้วนแล้วแต่เพิ่มความเสี่ยงในการที่เราจะเพิ่มการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มเรื่องของโรคเมตาบอลิกซินโดรมภาวะตับคั่งไขมันเนาะปัจจุบันนี้เรามีเทอมคำว่าเป็น MASLD นะครับแล้วก็ความจำเสื่อมเพิ่มความเสี่ยงการเสียชีวิตการเจ็บป่วยนะครับก็ การที่เรามี Sarcopenic Obesity นั้นจึงเป็นภาวะที่เรียกว่า เพิ่มอัตราการตายไวนะครับแล้วก็เจ็บป่วยเร็วนั่นเองเนาะ มาดูกันหน่อยว่าสาเหตุอะไรเอ่ยที่ทำให้เกิดภาวะนี้ก็อย่างที่เราทราบทั่วไปครับอายุที่มากขึ้น การที่เราบริโภคอาหารที่ไม่ดีกับร่างกายของเราโดยเฉพาะยิ่งพวกกลุ่มแป้งน้ำตาลสูงกลุ่ม refined carb อาหารแปรรูปขั้นสุด ultra processed food นะครับการที่กินพวกกลุ่มไขมันที่เป็นไขมันแปรรูปพวกกลุ่มน้ำมันต่างๆมากเกินไปนะครับบวกกับไลฟ์สไตล์ของเราที่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ออกกำลังกายน้อยลงเนาะใช้ชีวิตแบบ slow life กันมากขึ้นนอนดึก ทำงานที่ต้องเผชิญหน้ากับความเครียดมากขึ้นเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้เราอ้วนง่ายขึ้นเนาะเราเรียกว่าเป็น obesogenic environment ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศ การที่เราอยู่ในสังคมเมืองที่มีความเครียดนะครับชีวิตเร่งรีบพวกนี้ครับการที่เราไม่มีพื้นที่ในการออกกำลังกายที่เพียงพอนะฮะทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่เป็น factor ที่เอื้อให้เรามีเรื่องของ obesity กันมากขึ้น ภาวะเหล่านี้ครับเพิ่มอะไรเอ่ยก็คือเพิ่มการสะสมไขมันในร่างกายมากขึ้น เพิ่มเรื่องของการเสี่ยงภาวะดื้อต่ออินซูลินแล้วก็นำไปสู่ภาวะของการที่มีมวลกล้ามเนื้อที่ลดลงนะครับ ถัดมาเราจะเห็นว่าการที่เรามี เซลล์ไขมันที่เขามี sizing ขนาดที่โตขึ้นเนาะเราเรียกว่าเป็น fat cell ที่ expand ขึ้นเนี่ยใครที่เคยฟังหมอไลฟ์ในเรื่องของดื้อต่ออินซูลินจะเห็นว่า เซลล์ไขมันของเราเนี่ยเวลาที่เราอ้วนขึ้นเนี่ยเขาไม่ค่อยเพิ่มจำนวนใช่ไหมฮะเขาเลือกที่จะเพิ่มขนาดหรือว่าไซส์ของเซลล์ไขมันมากขึ้นเราเรียกเป็น hypertrophy เนาะ การที่เซลล์ไขมันตัวโตขึ้นนั้นเขาจะทำหน้าที่ผิดปกติไปจากเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นข้างในเขามีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นเขาก็จะดึงเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเข้ามาเก็บกินเห็นไหมครับในรูปนี้จะเห็นเซลล์เม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง macrophage นะครับเข้ามาใกล้ๆเซลล์ไขมันมากขึ้นทั้งหมดนี้ครับก็จะช่วยกันปล่อยสารก่ออักเสบที่เราเรียกว่าเป็น pro-inflammatory cytokine ให้มากขึ้นนะครับสารนี้มากขึ้นเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับร่างกายเราอักเสบมากขึ้น เพิ่มฮอร์โมนเลปตินเลปตินปกติเป็นฮอร์โมนที่ไปสื่อสารกับสมองเรานะครับผลิตมาจากเซลล์ไขมันก็ทำให้เราอิ่มง่ายเพิ่มระบบการเผาผลาญแต่พอเซลล์ไขมันเรามากขึ้นเลปตินมากขึ้นเซลล์สมองกลับดื้อต่อเลปตินเราเรียกภาวะนี้ว่าเป็น leptin resistance อันนี้เป็นหนึ่งในกลไกในปัจจุบันที่เราพบว่าทำให้คนในปัจจุบันเนี่ยอ้วนง่ายขึ้นแล้วก็ลดน้ำหนักได้ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัว adipokine ตัวหนึ่งซึ่งเป็นสารต้านอักเสบก็ลดลงครับเขาชื่อ adiponectin เห็นไหมฮะทั้งหมดนี้ก็เร่งให้เกิดเรื่องของอะไรเอ่ย fat มากขึ้นกล้ามเนื้อที่ลดลง